เรามาดูกันว่าสูตรนี้เนี่ยมันจะติดหรือเปล่าและเราจะได้เกียร์7ดาวหรือเปล่าก็มาลุ้นกันเลยโอ้โหได้แล้วนี่ไงสูตรของ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาเกียร์ตามล่าเกียร์แสงกันละกันเพราะว่าผมเนี่ยเปิดได้เรนเจอร์มาค่อนข้างที่เยอะมากๆแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้ว่าผมเปิดได้เรนเจอร์ตัวอะไรบ้างและบอกได้เลยว่าที่หน้าต่างของ ID Elsa ตอนนี้เนี่ยผมก็พร้อมที่จะรีวิวแล้วแหละแต่ว่าเมื่อเราได้เรนเจอร์มาแล้วสิ่งที่เราขาดไปก็คือเกียร์เองเราก็อยากได้เกียร์เหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยตู้เพิ่มโอกาสเกียร์มันยังไม่มาผมก็เลยจะมาลุ้นตู้ที่ไม่มีการเพิ่มโอกาสใดๆทั้งสิ้นเลยก็คือตู้เพิ่มโอกาสรวมนั่นแหละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะได้เกียร์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเราจะเกลือเราจะเจ๊งยังไงเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยละกันซึ่งเกียร์ที่เราต้องการเนี่ยก็คือค่าเกียร์ใหม่เลยคืออัตราการเจาะทักษะนั่นเองซึ่งผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยพอเราเอาไปใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงแล้วก็ความสามารถจริงๆแล้วมันจะใช้งานดีขนาดไหนเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันเลยละกันมา200 ruby แรกกับการเปิดกาชาตู้ไม่เพิ่มโอกาสเราจะเกิดหรือเราจะดับก็มาลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยละกันมาหน่อยโอ้โหได้เป็นกำไลไข่มุกสีดำมาหน่อยโอ้โหนาฬิกาหัวกะโหลกโหได้เป็นเกาะฟีนิกซ์อีกแล้วโอ้โหถุงมือแห่งความมืดถ้าเป็นถุงมือจิ้งจกนะผมจะดีใจกว่านี้อ่ะมาหน่อยโอ้โหได้เป็นต่างหูผีเสื้อ โอ้โหเรียบร้อยเลยเกาะศักดิ์สิทธิ์ถึงแม้ว่า ID นี้จะได้ Ranger แต่ว่าเกียร์นี่แบบโอ้โหเกลือสุดๆเลยคือเกลือจริงๆอะไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีงบแบบไม่อั้นเดี๋ยวเราใส่ต่อกันเลยดีกว่าที่จริงเนี่ยผมก็อยากจะได้เกียร์ชิ้นนี้เหมือนกันซึ่งเกียร์ที่ผมต้องการเนี่ยก็คือชิ้นนี้เลยเป็นเกียร์อาวุธซึ่งเกียร์อาวุธรอบนี้เนี่ยมันมาค่าแปลกมากๆปกติเนี่ยค่าแบบนี้มันมักจะเป็นเกียร์ป้องกันแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาดันทำมาเป็นเกียร์อาวุธซะงั้นเลยก็คือค่าพลังชีวิตหลบ skill แล้วก็ลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่นั่นเองซึ่งค่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยดีมากๆและผมต้องการมากๆด้วยเพราะมันสามารถใส่ให้กับ Ranger สายพลังได้นั่นเองมาเรามาลุ้นกันต่อเลยกันว่า200 ruby เนี่ยมันจะได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะเกลือเหมือนเดิมมาผมขอคมๆเถอะขอถุงมือจิ้งจกก็ได้อะถุงมือชิ้นนั้นผมก็ต้องการโอ้โหได้เป็นเสื้อโค้ทยามค่ำมาหน่อยโอ้โหยังไม่มาเลยมาหน่อยโอ้โหกดทีเผลอก็ยังไม่ได้อะ โอ้โห เลื่อยคมลาวาหรือว่า rate การออกเนี่ยมันจะย่ำแย่ขนาดที่ว่ามันไม่ออกให้เห็นเลย6ดาวก็ไม่ออกโอ้โห6ดาวออกก็จริงแต่ไม่ใช่รอบโคลาโบอะ เรียบร้อยเลยรอบนี้ได้เป็นอาพรเล่าปี่คือจบเลยโอ้โหไม่น่าเลยอาพรเล่าปี่มาทำไมไม่รู้เนี่ย โอ้โห คือให้ชุดอาพรเล่าปี่ผมมาเนี่ยผมเคืองตัวเกมมากๆแหละตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ย่อท้อเพราะว่างบของเราเนี่ยที่เตรียมมาในวันนี้เรามีประมาณนึงเหมือนกันแต่บอกได้เลยว่ามันต้องได้แล้วไหมรอบนี้อ่ะผมจะไม่รอแล้วแหละมาโอ้โหกางเกงยามค่ำคือมันจะออกทุกรอบไม่ได้นะกางเกงมาหน่อยโอ้โหอาภรณ์อีกแล้วอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชุดอาภรณ์เล่าปี่อ่ะผมเพิ่งบ่นไปตะกี้เองดันมาให้ผมอีกแล้วอ่ะอะไรอ่ะเหมือนเขาแอบติดเครื่องดักฟังไว้ที่ไมค์ผมเลยตอนนี้อ่ะโอ้โหกำไลโบ เฮ้ยไม่ใช่แล้วขอ6ดาวก็ได้6ดาวที่เป็นเกียร์ปืนในรอบนี้อ่ะมาหน่อยโอ้โหถุงมือเอาจิ้งจกมาแปะได้ไหมผมอยากได้เป็นถุงมือจิ้งจกมาหน่อยโอ้โหบูมเมอแรง โอ้โห ปืน Planet Sniper เอามาทำไมเนี่ยรอบนี้ก็เหมือนเดิมเลยเกลือตามเคยและได้เป็นชุดอาภรณ์เล่าปี่โอ้โหชุดอะไรเนี่ยให้ผมมาทั้ง2ชุดแล้วผมไม่ต้องการรอบนี้ถ้ามันให้ชุดอาภรณ์เล่าปี่ผมมาอีกนะผมบอกเลยว่าผมหยุดแน่นอนอะมา ผมต้องได้แล้วแหละเกียร์ที่ผมต้องการเนี่ยก็คือเกียร์แสงเท่านั้นมาเกียร์ที่มันมีค่าใหม่อะอะไรก็ได้มาหน่อยโอ้โหไม่ใช่อันนี้อะไรก็ได้ที่ผมว่าเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นเกียร์โคลาโบสิครับมาหน่อยโอ้โหได้เป็นกางเกงแห่งความมืด หุยโอ้โหยังไม่มาโอ้โห โค้ดติดทองสุดคลาสสิกโอ้โหสุดคลาสสิกอะไรล่ะไม่ต้องการเฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วไหมรอบนี้เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยเกลือเหมือนเดิมก็ยิ่งเปิดยิ่งเกลือแต่ผมก็จะเปิดต่ออะผมว่าผมต้องใช้สูตรแล้วแหละสูตรที่ผมอุตส่าห์เก็บกักกันมาอย่างยาวนานเนี่ยสูตรของผมคือการกดยกเลิกนั่นเองมากดยกเลิก3ครั้งแล้วก็กดตกลงครั้งที่4และหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กาชามารันเองเรามาดูกันว่าสูตรนี้เนี่ยมันจะติดหรือเปล่าและเราจะได้เกียร์7ดาวหรือเปล่าก็มาลุ้นกันเลยโอ้โหได้แล้วนี่ไงสูตรของผมติดด้วยแต่ดันเป็นเกียร์ที่ผม อะไรเนี่ยอีหยังวะเลยคือแบบมันเป็นเกียร์ลิโอนาร์ดอะทั้งที่มันเพิ่มโอกาสเกียร์โคลโบแต่ดันให้เกียร์ลิโอนาร์ดผมมาแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็เป็นเกียร์8ดาวมาให้ผมอะก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละอย่างน้อยเนี่ยรอบนี้เราเปิดไปเราก็ได้เกียร์8ดาวติดไม้ติดมือมา1ชิ้นดีกว่าไม่ได้อะไรเลยมาโอ้โห ขอหน่อยโอ้โหยังไม่มารอบนี้ให้กระเป๋าค่าทองผมมาเลยโอ้โหยังไม่มาเลยขอคมๆได้ไหมช็อตนี้แหละต้องเป็นไฮไลท์แล้วแหละมาหน่อยโอ้โหได้เป็นมงกุฎรูปหัวใจหรือว่าผมจะได้แค่เกียร์ชิ้นนี้ชิ้นเดียวถ้ามันเปลี่ยนเป็นแบบถุงมือจิ้งจกนะผมว่าผมน่าจะดีใจมากกว่านี้อะเรียบร้อยรอบนี้เราได้แค่นัมเบลแสดงว่าสูตรนี้มันใช้ได้และผมจะใช้ต่อมาผมจะใช้สูตรเดิมสูตรของผมก็คือกดยกเลิก3ครั้งแล้วก็กดตกลงครั้งที่4มาสูตรเดิมแล้วก็ให้ตู้กาชารันเหมือนเดิมผมขอแค่นั้นขอแค่เกียร์ชิ้นเดียวที่ผมต้องการน่ะคือถุงมือจิ้งจกก็ได้หรือจะเป็นเกียร์ใหม่ก็ได้อัพแสงก็ได้โอ้โหยังไม่มาเลยได้เดิมๆกุญแจกามเทพมาหน่อยโอ้โหได้อีกแล้วได้เป็นหมวกปีกเมฆโอ้โหยังไม่มาเลยได้เป็นสร้อยผีเสื้อผมขอเถอะผมขอร้องละอัพแสงโอ้โหได้เป็นแส้สายฟ้ารอบนี้5ดาวล้วนแน่นอนแหละโอ้โห ไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยเลยลูกแก้วอเวจีผมว่าสูตรเดิมเนี่ยใช้รอบที่2ไม่ได้มันน่าจะต้องหาสูตรใหม่มาเปิดแล้วแหละผมว่าผมต้องเปิดให้ได้อะเกียร์ชิ้นนี้ผมต้องการมากๆไอแหวนดอกซากุระเนี่ยผมต้องการจริงๆมารอบนี้รอบสุดท้ายอัพแสงมาให้มันจบๆไปคือรอบนี้เนี่ยผมจะยกเลิกประมาณ7ครั้งละกัน4 5 6 7แล้วก็กดตกลงครั้งที่8มาอัพแสงมาจบๆกันไปเลยจบๆกันไปรอบนี้เนี่ยเราจะเปิดให้ได้ถ้าไม่ได้เนี่ยผมไม่มีให้เปิดแล้วโอ้โห ได้เป็นบูมแมลงค่าทองผมขอเถอะนะอัพแสงอะชิ้นเดียวเองผมไม่ได้โลภมากมาหน่อยโอ้โห ได้อีกแล้วกางเกงปีโตเลียมโอ้โหกางเกงชั้นเยี่ยมลิโอนาร์ดผมไม่ต้องการแล้วตรงๆรอบนี้เนี่ยผมได้เกียร์ลิโอนาร์ดมาเกลื่อนมากแต่ผมไม่ได้เกียร์หน้าตู้เลยโอ้โหผมแทบจะร้องไห้แล้วแหละตอนนี้ มาหน่อยโอ้โห คาถาหัวนกแก้วมาเถอะผมขอร้องอ่ะมาโอ้โหยังไม่มาเลยหรือว่ามันเขินผมเนี่ยผมขอแค่เกียร์8ดาวชิ้นเดียวเองขออัพแสงอะชิ้นเดียวชิ้นเดียวโอ้โหยังไม่มาโอ้โหน่าจะได้แค่กางเกงแหละรอบนี้อะโอ้โหเรียบร้อยไม่ใช่ถุงมือจิ้งจกด้วยเรียบร้อยรอบนี้ได้แค่กางเกงลิโอนาร์ดมาก็ถือว่าผลประกอบการของคลิปนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ละกันเกียร์ที่เราต้องการเนี่ยดันไม่ออกซะงั้นแถมยังไม่พอคือออกแต่เกียร์กบโอ้โหผมเหลือจะเชื่อจริงๆคือเกียร์หน้าตู้เนี่ยมันมีตั้งเยอะมันมีตั้งหลายชิ้นเลยแต่ไม่ออกดันไปออกเกียร์กบให้ผมถ้าออกอัพแสงให้ผมนะผมบอกเลยผมเกิดแน่นอนอ่ะยิ่งถ้าได้แว่นตาเนี่ยโอ้โหแว่นตาชิองเนี่ยผมบอกเลยว่าเกิดยิ่งกว่านี้อีกแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยได้เป็นเกียร์อาวุธก็ยังดีอ่ะโอ้โหรอบนี้ไม่ออกเลยสักชิ้นไม่เป็นไรสำหรับใครที่ยังตามล่าเกียร์อยู่เนี่ยหรือว่ายังตามล่าเรนเจอร์อยู่และยังเปิดไม่ได้ผมขอแนะนำเลยว่าไปจัดกันได้ที่ร้านเจนับกระทา Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า7ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนหรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนับกระทา Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยู่อยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนราคาสุดคุ้มก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจนับกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ไว้ประมาณนี้กันถ้าเรามีงบอีกเราค่อยมาเปิดกันต่อละกันผมบอกได้เลยว่าผมจะเปิดจนกว่าจะได้อัพแสงชิ้นนี้คือผมจะเปิดจนกว่าผมจะได้ถ้าไม่ได้ผมไม่หยุดแน่นอนรอบนี้ต้องได้สักชิ้นหนึ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ